แต่งงานมาพักใหญ่กองเชียร์แฟนคลับก็ลุ้นเมื่อไหร่จะมีทายาทสักทีสำหรับคู่ของไบร์ทพิชยทันกับโตศักดิ์สิทธิ์ล่าสุดได้มีโอกาสเจอทั้งคู่ในงาน เอส พี เลยไม่พลาดที่จะถามถึงเรื่องข่าวดีของทั้งคู่สักหน่อยซึ่งทั้งคู่เผยว่า ช่วงนี้คุณแม่ก็ฝันเด็กบ่อยแต่เราสองคนคือติดหลานมากคิดภาพอยู่ตลอดว่าถ้าเป็นลูกตัวเองคงจะติดจนไม่ยอมไปไหนเลยซึ่งเรื่องของการมีน้องสถานการณ์ตอนนี้ทั้งหมดกำลังอยู่ขั้นตอนกระบวนการคิดอย่างถี่ถ้วนดูเรื่องความพร้อมดูรายละเอียดในหลายๆมิติอาจจะเป็นในส่วนของปีหน้าเดี๋ยวจะรีบมาบอกให้ได้ทราบกันภายหลังณช่วงเวลานี้สำหรับโตถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนาทีทองมากๆเพราะเราแฮปปี้กับการทำงานมีความสุขกับครอบครัวของมากๆแต่ถ้าได้มีลูกสาวจริงๆเรารู้สึกได้เลยว่าตัวเองจะเปลี่ยนไปเราจะหวงและรักลูกสาวแบบสุดๆก็ขอขอบคุณทุกๆคนรอบข้างที่ให้การสนับสนุนเราคอยเชียร์คู่เราอยู่ตลอดเวลาไบร์ทออกไปข้างนอกก็จะมีผู้คนคอยถามตลอดเลยท้องหรือยังมีน้องหรือยังเมื่อไหร่จะมีแอบแซวเราแบบนี้อยู่บ่อยๆด้านลูกของเราก็มีคุยกันเรื่องนี้ตลอดถ้าเกิดไบร์ทท้องโตก็ต้องมีหน้าที่ดูแลอยู่แล้วตอนนี้ก็พร้อมแล้วบอกมีคนแนะนำเยอะให้ไปฝากไข่คิดว่าปีนี้คงยังไม่มีลุ้นเพราะต่างคนต่างทำงานลุ้นปีหน้าเลยถ้ามีบอกแน่นอนขอบคุณคนที่เชียร์ ส่วนเรื่องคอนเสิร์ตที่เพิ่งผ่านไปขอบคุณทุกฝ่ายทีมงานศิลปินที่มีส่วนร่วมขอบคุณ feedback ดีๆที่ส่งกำลังใจมาให้ท่วมท้นรู้สึกดีใจมากเพราะคอนเสิร์ตครั้งนี้เราไม่ได้เป็นศิลปินอย่างเดียวคือเราทำทุกอย่างควบคุมเองทั้งหมดเลยผลออกมาเราเห็นทุกคนสนุกมีความสุขตัวเราเองก็มีความสุขจนใจฟูขึ้นมาเลยจบคอนเสิร์ตส่วนที่โผล่กอดไบรท์เลยอันดับแรกคือเขาอยู่ในทุกๆช่วงของชีวิตตั้งแต่เราเป็นศิลปินเขาก็อยู่ข้างเราเสมอคอยเป็นกระจกสะท้อนตัวเราคอยให้กำลังใจเป็นเพื่อนคู่คิดที่ปรึกษาของเราในทุกๆเรื่อง